กิจกรรมที่เราเรียกว่า Smart Living นะครับซึ่ง Smart Living เนี่ยในตลาดเนี่ยมันอาจจะยังมีทางเลือกอยู่ไม่ค่อยมาก ก็เลยคิดว่าเราเริ่มต้นจากแปลงที่ไม่ไกลกรุงเทพในราคาที่เราสามารถที่จะจับต้องได้นะครับ ก็คือเริ่มต้นจากล้านนิดๆเนี่ยได้ทั้งที่ดินได้ทั้งตัวบ้านนะครับ ไปจนถึงขนาด 1 ไร่ ซึ่งราคาก็ต่ำกว่า 4 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของคนที่เราคิดว่ามีเงินไม่ว่าจะมุมของการที่จะลงทุนเพื่อที่จะอยู่เอง หรือว่าเป็นการลงทุนในการที่จะ resale ภายหลังเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นคำตอบของทุกความต้องการได้ครับ
จุดเด่นทำเลตรงนี้เป็นยังไงบ้างอะครับตามคอนเซปต์แล้ว
ตามคอนเซปต์แล้วเนี่ยก็ทำให้ ทุกๆคนเห็นได้ว่าการที่จะมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตตั้งแต่เริ่มทำงานชีวิตที่อยู่ในมุมของบั้นปลายชีวิตเนี่ยเราไม่ต้องห่างจากธรรมชาติก็ได้ หลายๆ ครั้งเราจะเห็นว่าสมมุติว่าเรามีคุณแม่นะครับอายุประมาณ 65 แล้วท่านมีความรู้สึกว่าอยู่บ้านในกรุงเทพแล้วเฉาเนี่ยวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเราก็อาจจะให้คนรถพาคุณแม่มาไว้ที่นี่นะครับแล้วเราสามารถที่จะดูได้เลยว่าคุณแม่ทานยาหรือยังนะครับมีความปลอดภัยหรือเปล่าเพราะว่ามีระบบ Security ทุกอย่างมี IoT ที่จะให้หลานที่ตามคุณยายมาเนี่ยสามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะทำการบ้านส่งการบ้านหรือแม้กระทั่งทำงานได้เพราะฉะนั้นในความที่มีคุณภาพชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องไกลตัวใช้เวลาเดินทางแค่ชั่วโมงเศษๆหรือว่าชั่วโมง15นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะมีบ้านที่อยู่ในคอนเซปต์ใหม่นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ธรรมชาติเมื่อกี้ทางท่านประธานทองอุไรได้บอกแล้วว่าเราเคยมีโครงการที่เราอยู่ร่วมกับธรรมชาติมีสวนเกษตรสามารถที่จะมีเงินเป็นรายได้หลังจากที่บริโภคเองแล้วเนี่ยปีละ 100,000 บาทคิดง่ายๆมีคนช่วยจ่ายค่านิติบุคคลได้อะนั่นคือสิ่งที่เราพยายามที่จะทำให้บ้านของ BAM เนี่ยมีอัตลักษณ์เฉพาะตัวแล้วในขณะเดียวกันมีความงดงามที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ในมุมของราคานะครับซึ่งผมได้เกริ่นไปเบื้องต้นว่าราคาของเราเนี่ยก็ถูกกว่าราคาตลาดเนี่ย 10-15% อยู่แล้วแล้วก็ในขณะเดียวกันในอนาคตถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะ resale เนี่ยเราก็มีเพื่อนพันธมิตรนะครับหลายๆคนพี่ๆหลายๆคนก็มางานแต่งงานของผมไป 2-3 งานแล้วเนาะก็หมายความว่าเรามี บริษัทที่เป็น developer เนี่ยพร้อมที่จะ resale ทรัพย์ของคุณได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในมุมนี้ครับมันมีความอุ่นใจในขณะเดียวกันเนี่ยนอกเหนือจากการที่จะอยู่เองแล้ววันหนึ่งที่เราต้องการใช้เงินเนี่ยผมคิดว่าทรัพย์ของ BAM ก็เป็นคำตอบ
ช่วงเปิดตัวมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
ช่วงเปิดตัวโปรโมชั่นคงไม่ต้องทำแล้วล่ะอันแรกที่คิดว่าน่าจะทำได้และจะพูดให้บ่อยขึ้นก็คือสามารถผ่อนตรงกับ BAM ได้นะครับในวันที่ทุกคนมองว่าเราเป็นฟรีแลนซ์เราเป็นอาชีพอิสระเนี่ยเราอยากมีบ้านสักหลังทั้งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีรายรับเดือนละ 30,000 50,000 เนี่ยอันนี้เป็นคำตอบว่าคุณไม่ต้องไปกังวลว่าจะขอกู้ผ่านไม่ผ่านคุณเดินเข้ามาหา BAM ด้วยทรัพย์ของ BAM ด้วยความต้องการของคุณเนี่ยมันเป็น สะพานที่สามารถที่จะบรรจบกันได้ครับ
เราไม่กลัวคนเขาบอกว่าสมมติว่าผ่อนต่อไปไม่ไหวอะไร
ผ่อนต่อไปไม่ไหวด้วยความที่ BAM เนี่ยเกิดมา 26 ปีเราเป็นโรงงานปรับหนี้อยู่แล้วเนาะเราเป็นโรงงานแก้หนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผ่อนไม่ไหวเราอาจจะเริ่มต้น คุยว่าจะผ่อนเดือนละ10,000 บาทแต่ในวันที่งานมันอาจจะซาไปอยากจะขอผ่อนเดือนละ 5,000 ก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะเราไม่ได้ต้องการที่จะไปเอาทรัพย์ของคุณมาขายต่อแต่เราอยากให้คุณเป็นเจ้าของทรัพย์จริงๆเพราะฉะนั้นทุกความต้องการของ ลูกค้าเนี่ยมันเป็นหน้าที่หลักหรือว่าเป็น first priority ของ BAM ครับ
ดอกเบี้ยเท่าไรคะสำหรับคนที่ผ่อนกับ BAM
3 ปีแรก 0% นะครับเริ่มผ่อนได้ตั้งแต่500 บาทต่อเดือนนะครับนั่นเลยเป็นที่มาว่าเราสามารถผ่อนได้ถึง 25 ปีคือวันนี้ ด้วยโลกอ่ะมันโดน disrupt มากเนาะจากคนที่เคยมีเงินเดือนเดือนละ100,000 บาทวันหนึ่งคุณอาจจะไม่มีเงินเดือนเลยก็ได้เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีบ้านให้ครอบครัวให้ภรรยาให้ลูกได้มีที่อยู่ทำมาหากินแล้วก็มีความอุ่นใจนั่นเป็นสิ่งที่เป็น intention ของ BAM มากกว่าเพราะฉะนั้น BAM อยากที่จะเอาทรัพย์ร้างนะครับหรือว่าทรัพย์ที่มันเป็นทรัพย์ NPA เนี่ยคืนกำไรแล้วก็คืนคุณค่ากลับสู่สังคมให้เร็วที่สุดให้มากที่สุด
เราคาดหวัง